ชื่อขานทะเลสดร้านเปิดเลือกได้ย่างฟรี ตัวเดียวก็ขาย มหาลัยแซ่บๆทานครับ กุ้งสดๆฮะกุ้งสดๆกุ้งสด มาร้านเดิมร้านเดิมร้านเดิม ข้าวต้มปูทองแบบหนามแดงครับ ยั่ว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  มาแล้วครับมียำวุ้นเส้นนี่เมนูโปรดผมเลยครับ กบผัดเผ็ดฮะอืม แต่วันนี้อยากกินอาหารจานเดียวคือข้าวผัด อันนี้เป็นข้าวผัดหมูกรอบ อืมมากินข้าวด้วยกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องนี้อร่อยแน่ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับขอทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม